ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับกระผมนะครับ ชารินนะครับ อยู่ที่ช่อง charin Channel ครับ มื้อนี้อยู่ที่สวนอินทผลัมของกระผมเองเลยครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าวิธีตัดหนามอินทผลัมเฮ็ดจั่งใดนะครับ เดี๋ยวผมมีตะขอเกี่ยวตัดหนามมันครับ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันครับ การเข้าสวนนี่ต้องใส่แว่นไว้นำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหนามมันจะทังตาครับผม นี่ครับ ต้นอินทผลัมอายุลงดินได้ 2 ปีครับ นี่ครับ ก็จะเห็นหนามมันครับ นี่หนามมันสีเกรก็ได้นี่นะครับ เขาก็ใส่นี่นะครับ ผ้าขอแบบนี้นะครับ ดึงขึ้นเลยครับ นี่ครับ มือหนึ่งถือกล้องครับ มันก็เลยสิบ่ค่อยถนัดปานใด คือใส่สองมือ นี่ครับ มีหนามครับ เฮาก็จัดการเลยครับ ผ้าขอเฮา เฮ็ดมือเดียวครับ มือหนึ่งถือกล้องมันก็อาจจะบ่ค่อยทะมัดทะแมงปานใดนะครับ นี่ครับ ต้นที่เราตัดหนามออกแล้วครับ มันก็จะเกลี้ยงเกลาดีครับ นี่ครับ เวลาเรามาผสมเกสรหรือว่ามาเก็บผลผลิตมัน หนามก็จะสิบ่ตำมือเราครับ มาให้เบิ่งผ้าขอ ประโยชน์ของผ้าขอ นอกจากสิตัดหนามอินทผลัมนี่แล้ว ตัดต้นกล้วยนี่ก็ โอ้ย ชึบเลยครับ ขาดง่ายปานหยังครับ นี่ครับ วางลง แค่วางลงนี่ก็สิหลุดแล้วครับ เท่ากอน้อยเดียว ปานว่ามาโฆษณาผ้าขอให้เพิ่นในเดี๋ยวนี้ ครับ นี่ครับ แค่วางลง ถึง โอ้โห หลุดไปเลย ออกจากสวนกล้วยเฮาก็มาเบิ่งสวนอินทผลัมเฮาต่อครับ โอ้ นี่ครับ เกลี้ยงเกลาดีครับ ประโยชน์ของพร้าขอนี่ดีดีครับ ครับ เดี๋ยวจะพาชมสวนครับ พาชมสวนอินทผลัมต่อ นี่ครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งสวนถั่วครับผม นี่ครับ ตามร่องสวนอินทผลัมเฮาก็สามารถปลูกผักสวนครัวเฮาได้ครับ อันนี้จะเป็นบักถั่ว อันนี้เป็นใบกะเพรานะครับ อันนี้เป็นบักเขือ อันนี้กระเทียมครับ นี่คือกระเทียม นี่กระเทียม อันนี้คือกระเทียมครับ โอ้ อันนี้หอมครับนี่ คะน้าครับผม ผักชีลาว เบี้ยพริก เบี้ยบักแตง คลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจั่งสิพาทัวร์ใหม่ตอนผสมเกสรนะครับ คือคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ